โรคอ้วน นอกจากจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจแล้ว ยังทำให้เราเสียสุขภาพอีกด้วย เนื่องจากร่างกายมีการสะสมไขมันมากเกินกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ จึงสะสมพลังงานเอาไว้ในรูปแบบของไขมัน ตามอวัยวะต่างๆตามร่างกาย ซึ่งอาจเกิดมาจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารไม่ตรงเวลาและอื่นๆ รวมถึงการไม่เคลื่อนไหวร่างกาย จึงส่งผลต่อการควบคุมน้ำหนักตัว จากสถิติขององค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ พบว่าเกือบหนึ่งในสามของประชากรไทย มีน้ำหนักตัวมากจนเป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ ส่วนการลดน้ำหนักให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม ก็จะสามารถลดความเสี่ยงของโรคต่างๆเหล่านี้ได้เช่นกัน ซึ่งวิธีป้องกันปัญหาน้ำหนักเกินที่มากจนเกินไป ก็จะมีหลากหลายวิธี เช่น การควบคุมอาหาร ออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ที่มีสารสกัดสำคัญจากขมิ้นชัน เพื่อกำจัดไขมันส่วนเกิน ลดระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด และกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ เช่น ผลิตภัณฑ์ ซี สามร้อย รสส้ม แบบเม็ดเคี้ยว ที่จะเหมาะกับผู้ที่มีภาวะโรคอ้วน หรือน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน และผู้ที่มีระบบเผาผลาญบกพร่อง ขับถ่ายยาก เพียงแค่รับประทานวันละ สอง เม็ดเท่านั้น คุณก็จะสามารถดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกได้ เพื่อรูปร่างที่ดูดีของคุณ